สวัสดีค่ะ ปูไปรยาลุนเบิร์กนะคะ Hello, my name is Praya Lundberg. ปูคน clumsy นะคะ คนซุ่มซ่ามมาก Oh my god มากที่สุดแล้ว ปูว่าคนมักเจอปูจะบอกว่าเออ เห็นในข่าวจะดูนิ่ง ดูสง่า ดูอะไรเงี้ย แต่จริงๆ ปูเป็นคน clumsy และ playful ค่ะ ขี้เล่น เล่นจะ25อยู่แล้วยังนั่งเล่นดูนี่นั่นอยู่อะไรเงี้ยเป็นคนอารมณ์ดี สำหรับปูปูก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาพอสมควร เพราะปูคิดว่าสมัยนี้คือเรื่องหน้าตาเรื่องชื่อเสียงมันเป็นสิ่งภายนอกหมดเลย แต่ว่าความรู้มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดไปปูว่าคนเราถ้าเกิดมีความรู้ มีความสนใจกับความรู้จะเป็นคนที่น่าสนใจอันนี้ปูเชื่อ ปูเป็นคนหนึ่งนะคะที่เชื่อในคำคมและก็คติประจำใจภาษาอังกฤษเรียกว่า positive affirmation ทุกวันปูจะตื่นขึ้นมาอย่างแรกปูจะขอบคุณ ช่วงเวลาที่ปูอาบน้ำขอบคุณแบบ gratitude ขอบคุณว่าปูมีโอกาสดีๆ ขอบคุณที่ปูมีชีวิตดีๆ ขอบคุณทุกวันภาษาปูว่าภาษาอังกฤษสองคำที่สำคัญที่สุดสำหรับปูนะคะ คือ humble กับ gratitude ซึ่งแปลว่าติดดิน แล้วก็เห็นค่าของชีวิต gratitude คือไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าเราวันไหนจะยากแค่ไหนหรือเจอปัญหายังไง เราต้องมองว่าเราโชคดีที่ได้หายใจได้มีชีวิตในทุกวันนี้ปูว่าอันนี้สำคัญที่สุด ถ้าเกิดคุณคิดอย่างนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตไง คุณก็จะมีความสุข ก็อยากชวนทุกคนมาฝึกภาษาอังกฤษกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่นอกจากมีเพลงหลากหลายแล้ว มีหนังสือหลากหลายให้อ่านแล้ว ก็เป็นภาษาที่เราสามารถไปท่องเที่ยวทั่วโลกได้ ก็อย่าลืมติดตามผลงานปูนะคะ ในละครเรื่องสะใภ้หัวแดงกับพรายพยากรณ์ค่ะปีนี้ แล้วก็หนังสือปูด้วยค่ะ ช่วยซื้อกันเยอะๆ ก็ช่วยติดตามบทสัมภาษณ์ปูในนิตยสาร I Get English ฉบับเมษายนนะคะ Don't forget to catch my interview in the April issue of I Get English.